あらちゃちゃやりびたびびんらばり。
ครับ สวัสดีครับ รุจินามะพร้าวบอนไซนะครับ อ่า วันนี้เราจะมา ยกรากโชว์นะครับ อ่า ต้นหยก นะครับ มะพร้าวหยกต้นนี้นะครับ อ่า เราแช่ ไม่ใช่แช่ อ่า ลงกระถางไว้ เกือบสี่เดือนแล้วนะครับ เกือบสี่เดือน อ่า ตกแต่งแค่ใบนะครับ เป็นก้านหยก เดี๋ยวเราจะมายกโชว์รากนะครับ อ่า จะเป็น กระถางนะครับ แบบเดิม นะครับ อาจจะยกโชว์รากนะครับ อาจจะเอาดินใหม่นะครับ รองก้นกระถางนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะยกโชว์นะครับ ยกโชว์ราก นะครับ ให้รากช้ำน้อยที่สุดนะครับ ต้นไม้โตต่อเนื่องนะครับ อ่า พยายามให้รากช้ำน้อยที่สุดนะครับ เราจะเปลี่ยน นะครับ โดยวิธีคว่ำกระถางนะครับ ง่ายๆ สี่เดือนกว่านะครับ เราจะมาดู นะครับ อ่า โอ้ รากเยอะขนาดไหนเอ่ยนะครับ ดูราก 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 นะครับ อ่า นำดินเก่าไปด้วยนะครับ อ่า มันจะได้เติบโตต่อเนื่องนะครับ ส่วนที่เกินก็ เอาออกนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาเราตกแต่ง
あらちゃちゃやりびたびびんらばりつたんびんらんでんらんどわばりかたばりばりばりびりびりびりすてんでんらんどわばりが。
เสร็จครับ ยกรากนะครับ อันนี้รากไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็พอยกโชว์ได้นะครับ ไม่หนักเกินไปนะครับ อ่า พอที่จะโชว์นิดนึง ไม่ยกสูงเกินนะครับ แล้วก็ห่อผ้าชุบน้ำนะครับ อ่า ให้ชุ่ม สักหนึ่งสัปดาห์นะครับ แล้วก็สามารถเปิดโชว์ได้ครับผม อ่ะ ให้ดูก่อนนะครับ รอบๆ ห่อผ้า โอเคครับผม นะครับ รุจินามะพร้าวบอนไซครับ